เดียวครับสำหรับ E Arena นะครับโอ้โห
ว้าว
โดนไปหนึ่งเกมแต่สุดท้ายเขากลับมาชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับ และคว้าตั๋วครับอีกหนึ่งทีมครับ ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนชิพฮะ มองแล้วว่าแมตช์นี้เขาขอครับเนี่ยแค่เลขสามขึ้นฝั่งเขาและเขาจะได้ไปและส่งให้ทารอนตกที่นั่งลำบากครับ
งานหยาบเลยครับ
ยังมีโอกาสแต่ว่าโอ้โหน้อยมาก
เป็นความกดดันตรงนี้เลยครับสำหรับทางทารอนในขณะที่เอน่าบอกว่าไปก่อนนะฮาฟ
ครับผม เข้าไปแล้วครับ อีกหนึ่งทีมตามเบคอนไทม์เข้าไป
วันนี้เล่นดีจริงเอ
โอ้ และเหลืออีกสองสล็อตครับที่จะต้องลุ้นกันต่อ แต่อีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสมากนะก็คือฝั่งของไฮดรา แต่ว่าวันนี้ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับ ยังมีตัวบุรีรัมย์เจอกับ เค โอ จี อยู่
โอ้โหความกดดันครับเกมนี้
วันนี้นี่คือแบบ ทุกอย่างมันเข้มข้นมากจริงๆ
มันพีกอ่ะ
เออ
โอ้โหเราต้องใช่จริงๆวันนี้กระต่ายข้างเนี่ยนะวันนี้เล่นอย่างดีเลยครับทั้ง draft ด้วยทั้งเล่นด้วยครับดีมากครับ
ใช่ครับ draft ดีเล่นดีแม้ว่า draft อาจจะดูเล่นยาก แต่สุดท้ายเขาเล่นได้
แล้วมันไม่ง่ายนะย้ำอีกครั้ง draft นี้เอนะไม่ได้เล่นง่ายต้นเกมครับแต่ต้นเกมเขาทำได้ครับ
ครับ แล้วเอียน่าเรียกว่าต้นเกมอาจจะไม่ได้ทำได้นะแต่ว่าไม่ได้โดนกดดัน
โอ้โหอย่างดีครับ อืม
เออคือไม่ได้โดนทำให้แบบเล่นยากโดยเฉพาะตัวอย่างน้องแบงค์และตัวอย่างนีแกนครับฟาร์มสบายเออและที่สบายสุดแล้วโผล่มาเพลงดาบเจ็ดดาวคือ เอส อาร์ วาย
โอ้โหมาแบบน่ากลัวแบบมาสองไม่กลัว
ใช่ โอ้แล้วการโดนและการโซนก็อสเลเยอร์ที่ผิดที่ผิดทางตรงนั้นของทารอนส่งผลให้อีเรน่าคว้า
โอ้โหเวอร์จัด ไอ้ยะ
สามหนึ่ง และไปต่อและนี่คือ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ครับ คิว คิว
น้องโฟครับคิวคิวครับเดือดจริง
ไม่ตายเลยสักตัวและยิงเนียนๆเหมือนเดิมฮะ
สมแล้วที่เล่นอีลินใน stream มากกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านแมตช์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการมีส่วนร่วมครับกับเกม คือยิงทุกที่ที่มีไฟครับและทำ damage ไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้นีแกนเป็นเหยื่อครับ
แต่เขาเป็นเสือ
เออ ใช่นะครับพอเป็นเสือปุ๊บนี่ตะปบเหยื่อครับที่เป็นฝั่งตรงข้ามทันที
โอ้ โอ้คือเอาจริงไอการที่นีแกนเล่นเยอะมันกลายเป็นการสร้าง
ว้าว
space ให้ทีมตัวเองไปด้วยนะครับเพราะว่าคาเฟ่เป็นจุดที่แบบคนต้องสนใจอ่ะเพราะว่าถ้าไม่สนนะมันรูดหมดหมดแม็กแน่นอนนะครับแล้วในเกมนี้คือหน้า
ใช่ครับ อืม
fight ถ้าพูดตามตรงว่าทางตัว ทารอนอ่ะเหมือนเลือกจับไม่ได้ว่าจะจับใครคือ
อืม
มันลำบากอ่ะคือมันจะจับตัวนั้นก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้แล้วประเด็นคือถ้าจับหนึ่งหันไปดูด้านหลังโอ้ damage มันเต็มเลยอ่ะ
คือมีความลังเลในช่วงต้นสูงสำหรับฝั่งของทารอนนะครับที่ควรจะเล่นตั้งแต่แรกเออแต่พอทำไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ยื้อเวลาไปพอยื้อเวลาไปเสร็จปุ๊บเข้าทาง
เออ นะครับ อืม
ฝั่งของเอน่าแล้วเขาแบบคุมหมดเลย
ใช่ครับ
เออแล้ว skill ในการโซนยิงมาเรื่อยๆนี่โอ้โหกดดันแบบอย่างดีอ่ะ
วันนี้เป็นแบบอีน่าจริงๆ
ใช่
คือใช้คำว่ายังไม่เกี่ยวกับเรื่อง draft เลยว่าใน
นะฮะ
in game ของเอน่าวันนี้โอ้โหคือเจ๋งอะ
เออ เออเราดูแค่
เจ๋ง
draft อะเรา draft ฝั่งทารอนอ่ะดูดูเล่นได้
อะเกมนี้นะ
เออดูเล่นได้ดูดีเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะครับแต่พอเล่นไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยในเกมมันก็จะเป็นผลอย่างที่เห็น
อืม คือถ้าตามที่เราวิเคราะห์ต้นเกมทารอนควรจะได้
อืม
ได้บ้างแล้วกันนะแต่มันกลับกลายเป็นว่าทางฝั่งตัวเอน่าเหลี่ยมดีกว่า แล้วไอเหลี่ยมการเข้าบ้านไอตอนที่ได้เปรียบอยู่อะอันนั้นก็แสบเหมือนกัน คือจังหวะดึงความสนใจเอาไวมาก แล้วสิ่งที่น่าเสียดายของทารอนที่สุดเลย คือจังหวะการโดนลักไก่ก๊อตนะครับไอ้ลักไก่ก๊อตนี่ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้น
ใช่ อืม
นะเหมือนแบบทุกคนมาสนใจด้านบนกันหมดนะครับแล้วพอมาอีกทีหนึ่งคือเขาก็ไม่ตี object ยากอยู่แล้ว เพราะว่าตัวละครมันคุม object ง่ายนะครับ
อ่า เหมือนแบบส่ง เอส อาร์ วาย ไปดึงความสนใจเสร็จปุ๊บ
ไปล่ออะ
อ่า แล้วก็แบบที่เหลือแบบคิดว่า เอ้ย จะอยู่ด้านหลังกันหมด
ไม่มีเลย
เออ ก็พยายามจะดูว่า เอ้ย จะเปิด skill กันเมื่อไหร่นะครับ แต่พอใช้เวลามากเกินไปเหมือนแบบไม่ได้เช็คหรือเปล่าว่าเกราะรถ เออ ผมว่าไม่ได้เช็ค
อ่า อาจจะวุ่นวุ่นอยู่
เออ ใช่นะครับ น่าจะเล็งอยู่ น่าจะคอนอยู่ว่า เอ้ย จะเอาไม่เอาอะไรเงี้ย พอมีความลังเลเกิดขึ้นเพียงแค่วินา
อ่าอ่า
แบบเสี้ยววินาทีอย่าลืมว่าตัวฝั่งของเอน่าเนี่ย
มันเป็นจังหวะ
เหมือนมีสอง
ครับ
carry อ่า มีทั้งอีลิน มีทั้งตัวของคาเฟนี่
อืม
อ่า ที่ช่วยกันตีก็อสเลเยอร์ได้
ครับผม นั่นแหละฮะก็
อ่า และมีซินเทียอีก
อ่าใช่ มันเลยไวทุกอย่างมันไวมากเลยครับ
อืม
คือ comp ของ Talon เองเนี่ย พูดตรงว่าพอเกมต้นเกมมันไม่ได้อะมันเหนื่อยนะครับ เพราะว่าจังหวะในการเล่นเนี่ยมันต้องผูกพันกับการได้เดินไปข้างหน้า ในการได้ tower ก่อน แต่ภาพอ่ะมันกลับกันเลยพี่วิน มันกลายว่าเอหน้าที่ได้ก่อนซะงั้นนะครับแล้วหันไปดูเงินซินเนสเทียคือแบบ แล้วช่วงต้นเกมอ่ะมันเป็นช่วงที่เหมือนเอาพีอ่ะพยายามจะไปหาที่เดิน แต่ เอ ไอ น่าต้องใช้คำว่าเขาแบ่งคนน้อยแต่แบ่งคนถูก คือเหมือนว่าแค่ซื้อเวลาเฉยๆเลยอ่ะแล้วประเด็นคืออาวันพีก็เดินฟรีนะครับแล้วเดินฟรีคือไม่ได้ฟาร์มด้วยนะ คือฟาร์มได้ไม่เท่าซินเซียเนี่ยเพราะซินฟาร์มอย่างเดียวเลยซินนี่คือไม่เรียกน้องแบงค์มายุ่งด้วยซ้ำจูงไปฟาร์มด้วยซ้ำนะครับอืมภาพเป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โหนะครับ ก็จบนะครับที่อีอาน่านะครับ
นะ
ได้ตั๋วอีกใบหนึ่งนะคือยื่นไปแล้ว อ่า แล้วก็ปัดมือครับยื่นเลยนะครับผมไปต่อครับ
เนี่ย นะครับ ไปก่อนควาฟ
นะครับแล้วไปแต่ว่าอันดับยังไม่ได้คงที่นะเออ
อืม ใช่ใช่
ว่าจะสายบนหรือสายล่างนะครับ ต้องไปลุ้นนะครับ ทั้งตัวของฟูเซน
อ่ะ
อ่า ตัวของไฮดราอีกนะครับ แล้วก็ทารอนกับบุรีรัมย์
ใช่ นะก็เอาจริงอ่ะอ่ะอันนี้พูดในฐานะ prediction ที่ตัวเองวางไว้เลยกันนะครับ
ครับ
อ่าอันเล่นเล่นตัวเองก่อน
อ่ะ ผม ผมจะบอกว่า prediction คุณ
ฮะ
ผม ผมไปวางดูโอกาสเป็นไปได้
ฮะ
คือศูนย์
เฮ้ยเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเลยเหรอ
เออ ผมมี มีคนคำนวณโค้ดมาให้ ตอนแรกผมก็พยายามจะไม่เชื่อหรอก
โอ้ย
แต่ว่า
อ่ะ โค้ดมาคำนวณด้วย
อ่า ใช่ มันคำนวณว่า อ่า บุรีรัมย์ คุณทายนะบุรีรัมย์ด้วยเออ
เออ
บุรีรัมย์กับไฮด้าไปด้วยกันไม่ได้
ผมอะแค่มองว่าอยากฉีกไปของคนอื่นเขาอ่าผมมาเวฉีก
อ่า อ่า ผมเข้าใจ
เออมาเวฉีก
เออ นั่นแหละครับเออ
อืม
มันก็ มันต้องเลือกอะ พอถึงแบบสถานการณ์ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นได้ทุกทาง
ใช่
เออ มันต้องมีใครที่สมหวังและผิด
ชอบจริงเลย